ดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีกุมคือดาวราหูนะครับการที่ดาวราหูของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนราศีเมษเรียกว่านะครับพระราหูของคุณได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคส่งผลทำให้ชาวราศีกุมนะครับมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวช่วงเวลานี้นะครับชีพจรอาจจะลงเท้านิดนึงสำหรับชาวราศีกุมให้คุณรู้สึกรุ่มร้อนในการที่ต้องเดินทางหรือมีจุดที่คุณจะต้องอยู่ไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่นะครับเพราะอิทธิพลของการที่เรียกว่าอยู่ในเรือนสาชะเรือนแห่งการเดินทางเรือนแห่งการพบปะผู้คนนั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวประจำตัวของคุณได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคถือว่านะครับชาวราศีกุมมีจุดของการโชคดีอยู่นะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับการที่ได้โชคลาภจากผู้หญิงนั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับในเดือนนี้นะครับถือว่าอังคารมาประกบคู่กันกับดาวตนุรักษ์ของคุณนะครับเรียกได้ว่าอังคารเมื่ออยู่กับราหูดาวแห่งโมหจริตจะก่อตัวขึ้นมาก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ภาวะจิตใจของตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่าอังคารกับราหูเนี่ยนะครับเมื่อมาอยู่ร่วมกันอาจจะก่อเหตุรุนแรงเกี่ยวกับในเรื่องของระบบความคิดรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องของเวียงและก็วีนได้ง่ายเลยทีเดียวละครับแต่ข้อดีของอังคารนะครับก็คือการที่จะทำให้ชาวราศีกุมมีจิตใจในการเข้มแข็งขึ้นมั่นคงขึ้นหรือจิตใจในการที่อยากจะประสบความสำเร็จขยันอดทนมากขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะอังคารเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนตรงนี้นั่นเองครับทำให้นะครับจิตใจสภาวะของคุณของชาวราศีกุมต้องการที่อยากจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าเต็มที่กันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอังคารคือดาวขยันอดทนและก็เข้มแข็งนั่นเองครับ และนอกจากนั้นนะครับเมื่อมาดูในลัคนาของกุมนะครับจะเจอพระเกศที่ประกบอยู่ในเรือนลัคนานะครับเรียกได้ว่านะครับเกศที่กุมลัคนาอยู่แบบนี้ส่งผลทำให้ชาวราศีกุมนะครับอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกันกับเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตหรือเรื่องราวเก่าๆโบราณเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเกศนะครับก็คือดวงดาวแห่งเรื่องราวเก่าแก่โบราณสถานที่โบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือพิธีกรรมต่างๆรวมถึงอดีตนะครับก็คือคุณอาจจะย้อนอดีตไปอาจจะไปเจอเรื่องราวกับคนรักเก่าเจอเรื่องราวเก่าๆเจอเพื่อนเก่าหรืออะไรต่างๆที่เป็นอดีตของคุณได้สูงเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าพระเกศกุมลัคนาของกุมเท่ากับว่าก็คือนะครับคุณจะเจอเรื่องราวอดีตให้หวนกลับมาให้คุณคิดถึงหรือให้คุณได้พบเจออีกครั้งเกิดขึ้นนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีกุมกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีกุมก็คือดาวอังคารนั่นเองครับการที่ดาวอังคารของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนของเมษแบบนี้ก็ถือว่าการงานของคุณครับสามารถขับเคลื่อนไปได้เพราะหนึ่งก็คือการที่อังคารอยู่เคียงข้างกับตนุรักษ์คือดาวพระราหูนะครับก็ส่งผลทำให้ชาวราศีกุมมีจิตใจในการฝักใฝ่ถึงความสำเร็จมีจิตใจในการที่หมกมุ่นเกี่ยวกับการทำงานในการที่อยากจะสร้างงานให้สำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอังคารเป็นตำแหน่งเกษตรอยู่เคียงข้างกับกับตนุรักษ์ถือ ดาวเจ้าเรือนประจำตัวของราศีกุมนั่นเองครับและนอกจากนั้นครับอิทธิพลของดาวการงานที่เป็นเกษตรแบบนี้สำหรับใครนะครับที่ต้องการความมั่นคงเกี่ยวกับการงานในเดือนนี้ก็ถือว่าลงตัวกันเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวแหละครับหรือนะครับถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้าก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในจุดที่คุณจะสมหวังสมปรารถนากับเขาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งดาวอังคารของคุณนะครับจะโคจรเปลี่ยนแปลงราศีเกิดขึ้นในวันที่เก้าสิงหานะครับในเวลาตีสี่นาฬิกาสามสิบสองนาทียกออกจากเมษเข้าไปสู่ในเรือนของพฤษภนะครับซึ่งจังหวะที่อังคารยกเข้าพฤษภตรงนี้อิทธิพลต่างๆเหล่านี้อาจจะทำให้ชาวราศีกุมนะครับรู้สึกว่าเรื่องการงานของคุณครับเริ่มหมดไฟลงนะครับการงานที่คุณรู้สึกมีแรงมีไฟในการขับเคลื่อนอยากประสบความสำเร็จตรงนั้นตรงนี้อยู่ๆมันอาจจะรู้สึกว่า drop ลงไปนะครับเกี่ยวกับการที่อยากจะฝ่าฟันเกี่ยวกับการงานหรือโปรเจกต์ต่างๆอาจจะถูกระงับได้ด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าอังคารหรือดาวการงานของคุณณตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นปลาหรือตำแหน่งที่อ่อนแอหรือตำแหน่งที่เอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวคุ้มดีเดี๋ยวคุ้มร้ายเดี๋ยวมีไฟเดี๋ยวหมดไฟกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและนอกจากนั้นนะครับการที่ดาวอังคารของคุณอยู่ในเรือนพฤษภนะครับและประกบคู่กันกับดาวมฤตยูแบบนี้ยิ่งนะครับปรากฏว่านะครับมฤตยูอาจจะทำให้คุณนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับการงานได้หรือการงานของคุณอาจจะสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงจังหวะนี้ของคุณอาจจะต้องระวังนะครับหลังจากวันที่เก้าสิงหาคมเป็นต้นไปอาจจะมีจุดสะดุดอาจจะมีจุดติดขัดเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่อย่างน้อยๆมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายมากมายนักหรอกครับเพราะว่าพระอังคารเองนะครับก็ไปอยู่ในเรือนของพฤษภนะครับซึ่งเป็นเรือนของธาตุดินและก็การที่นะครับอังคารอยู่ในเรือนธาตุดินแบบนี้เรือนเจ้าของเรือนก็คือดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่มิตรกันกับอังคารอีกด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอังคารดาวการงานอยู่ในเรือนคู่มิตรนะครับก็ยังได้รับการเกื้อกูลอยู่ได้รับการ support อยู่ถึงแม้จะเจอมฤตยูเข้ามาห้ำหั่นบ้างก็ตามแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่รุนแรงอย่างแน่นอนนั่นเองก็สุดท้ายเอาอยู่แหละครับการเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดขึ้นได้จากมฤตยูที่เข้ามาแบบปุบปับฉับไวเฉียบพลันทันใดแต่ก็ไม่ใช่เป็นสถานการณ์ที่รุนแรงหรือสถานการณ์ที่ยืดเยื้ออย่างแน่นอนนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีกุมกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกุมก็คือดาวพฤหัสการที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองณเรือนภพกดุมภะหรือภพเรือนการเงินของชาวราศีกุมแบบนี้ส่งผลทำให้การเงินของคุณมีจุดแข็งแข็งมีจุดที่จะประสบความสำเร็จจนมั่นคงเกิดขึ้นได้เลยเลยครับส่งผลทำให้นะครับดาวการเงินของชาวราศีกุมนะครับมีจุดแข็งแรงมีจุดเข้มแข็งเกิดขึ้นเพราะพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนของมีนนั่นเองครับแต่ก็ต้องบอกว่านะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสณตอนนี้หรือในช่วงเวลานี้นะครับเดินพักองศาตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวจึงเรียกได้ว่าการเงินของคุณมีจุดถดถอยการเงินของคุณเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้การเงินที่คุณคาดหวังอยู่มีจุดของการล่าช้าโดนดึงอุปสรรคต่างๆอาจจะเข้ามาได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวโคจรวิปริตพักองศาเกิดขึ้นคือดาวพฤหัสโคจรแบบเรียกว่า ไม่ไปข้างหน้าแต่มันคือพักองศาเดินถอยหลังเกิดขึ้นนั่นเองครับส่งผลทำให้ด้านการเงินคุณสะดุดติดขัดล่าช้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเงินของชาวราศีกุมในเดือนนี้อาจจะเจอจุดสะดุดบ้างติดขัดบ้างก็ต้องระวังเอาไว้นิดนึงครับซึ่งอย่างน้อยๆนะครับดาวศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวตัวแทนการเงินอีกหนึ่งดวงของชาวราศีกุมนะครับก็ยังอยู่ในภพเรือนที่ดีเรียกว่าดาวศุกร์นะครับมาจากภพสุภะสุภะคือภพเรือนของความสุขสำเร็จและก็ภพเรือนแห่งการต่อยอดนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขามาอยู่ในเรือนของราศีมิถุนแบบนี้เรียกว่าราศีมิถุนคือเรือนของปุตตะอย่างน้อยๆมันก็มีทางออกเกี่ยวกับด้านการเงินหรือเรียกว่านะครับชาวราศีกุมอาจจะได้เจอช่องทางใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆเกี่ยวกับการสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็คือยังเป็นจุดที่ดีๆอยู่นะครับที่จะ support ให้ชาวราศีกุมนะครับมีอะไรดีๆเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับการเงินคุณที่พอไปได้นั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีกุมกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีกุมก็คือดาวอาทิตย์นั่นเองครับฉะนั้นการที่ดาวอาทิตย์ของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนอริหรือในเรือนกรกฎนะครับเรียกว่าอาทิตย์ณเรือนกรกฎซึ่งเป็นเรือนธาตุน้ำอาทิตย์เป็นเรือนธาตุไฟมาจากราศีสิงห์ซึ่งเป็นราศีธาตุไฟเมื่อไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำนะครับกรกฎแบบนี้เรียกว่าอาทิตย์อับแสงอาทิตย์ตกน้ำนะครับทำให้นะครับกำลังของดาวอาทิตย์หมดไปนั่นเองครับและยิ่งเจออิทธิพลของการที่เรียกว่าเจอดาวเสาร์เข้ามาเล็งกันอีกแบบนี้นะครับยิ่งส่งผลลัพธ์ที่จะทำให้เกิดความอึดอัดกดดันนะครับทำให้เรื่องความรักของคุณนะครับอาจจะมีอุปสรรคและก็ปัญหามีเรื่องราวของการคิดเยอะคิดมากหรือมีเรื่องราวให้คุณต้องทุกข์เกี่ยวกับความรักมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักได้นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกของคุณนะครับรอนิดนึงครับรอหลังจากวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีรอให้อาทิตย์ของคุณยกหนีออกไปจากเรือนของกรกฎเข้าไปสู่ในเรือนของสิงห์ให้กลับมาเป็นเกษตรอีกครั้งช่วงจังหวะนั้นแหละครับจึงจะกลับมาดีอีกครั้งครับเกี่ยวกับความรักของคุณจะทำให้ความรักของคุณกลับมาชื่นมื่นอีกครั้งจะทำให้ความรักของคุณจะกลับมาสมหวังสมปรารถนาเกิดขึ้นได้อีกครั้งฉะนั้นใครที่ยังโสดอยู่นะครับรอจังหวะที่อาทิตย์กลับมาเป็นเกษตราธิบดีนะครับก็คือจังหวะวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปจังหวะนั้นคนโสดมีโอกาสและก็มีเกณฑ์ที่คุณจะสละโสดได้นะครับเพราะจังหวะที่อาทิตย์เข้ามาเป็นเกษตรเรียกว่าหนึ่งปีเกิดขึ้นหนึ่งครั้งในจังหวะแบบนี้นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นโอกาสทองที่จะทำให้ชาวราศีกุมมีใครที่ยังโสดอยู่นะครับมีเกณฑ์การที่คุณจะได้พบคู่ที่ถูกใจเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับและอีกอย่างนึงครับการที่อาทิตย์นะครับมาเล็งลัคนาของคุณแบบนี้ก็ยิ่งกระตุ้นให้ชาวราศีกุมกลับมามีแรงมีไฟในการขับเคลื่อนชีวิตอีกครั้งได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและก็ประกบคู่กันกับดาวอาทิตย์แล้วก็พุธแบบนี้นะครับก็ยิ่งส่งผลลัพธ์ที่จะ ในการที่จะสื่อสารพูดจาอะไรของชาวราศีกุมเองก็พูดจาน่ารื่นหูน่าชื่นชมส่งผลในเรื่องราวของการพูดจาเจรจาอะไรก็มักจะได้รับความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับฉะนั้นครับต้องบอกว่าอิทธิพลของการที่เรียกว่าอาทิตย์เข้ามาไม่ใช่เพียงแค่ว่าทำให้ในเรื่องของความรักดีขึ้นเท่านั้นแต่ก็ยังส่งผลในเรื่องอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานที่คุณจะต้องมีงานที่ดีขึ้นเติบโตขึ้นจากการที่อาทิตย์ส่องแสงแบบเต็มพิกัดเพราะว่าเขาได้ตำแหน่งที่แข็งแรงที่สุดแล้วก็เล็งกันถึงลัคนาของกุมกันเลยทีเดียวนั่นเองครับซึ่งเมื่อมาย้อนกลับในเรื่องของความรักกันต่อนะครับก็ต้องบอกว่าจังหวะของคนที่โสดอยู่ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าดาวพุธสี่รอรับตั้งรับอยู่แล้วนะครับในเรือนของสิงห์เรียกได้ว่าดาวพุธณตำแหน่งนี้ติดทั้งอุจจาวิลาสติดทั้งราชาโชคติดทั้งมหาจักรนะครับตำแหน่งที่ดีซะเหลือเกินนะครับเมื่อมาอยู่ในเรือนสิงห์แบบนี้ยิ่งกระตุ้นนะครับให้ชาวราศีกุมนะครับก่อเกิดในเรื่องราวของการได้เริ่มต้นใหม่เพราะอะไรเพราะว่าดาวพุธนะครับมาจากภพปุตตะเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์การที่คุณจะสุขสมหวังเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะหลังจากที่ดาวอาทิตย์ของคุณยกเข้ามาในวันที่สิบเจ็ดนะครับยิ่งกระตุ้นให้คุณได้เจอกับคู่ที่ถูกใจได้เจอกับคู่ที่ใช่เกิดขึ้นได้สูงกันเลยทีเดียวนะครับในจังหวะนั้นและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมนี้นะครับต้องบอกว่าในเดือนสิงหาคมนี้ของชาวราศีกุมนั้นนะครับอาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่มีจุดสะดุดบ้างมีจุดติดขัดบ้างมีจุดที่จะมีปัญหาบ้างเกี่ยวกับความรักการงานการเงินก็จริงนะครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับมันเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเพราะองค์ประกอบของดาวทั้งหมดนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่เพียงแค่ว่านะครับอาจจะมีดาวพักองศาบ้างอาจจะมีดาวโคจรวิปริตบ้างหรือว่าจะเป็นลักษณะของดาวเล็กดาวน้อยที่ไม่ค่อยสัมพันธ์ให้คุณสักเท่าไหร่แต่ภาพรวมโดยรวมแล้วก็ถือว่ายังดีอยู่เยอะเลยทีเดียวแหละครับทำให้นะครับถือว่าในเดือนสิงหาคมนี้แม้จะมีจุดที่ไม่ค่อยได้สุขสมหวังสักเท่าไหร่ก็ตามแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องราวที่แย่แน่นอนนะครับและก็ถือได้ว่านะครับจะมีเรื่องราวที่ดีๆมากกว่าเรื่องราวที่เสียหายอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเดือนสิงหาก็ถือว่ายังเป็นเดือนที่ดีของราศีกุมนั่นเองแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับ แน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ